สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มมหาวิทยาลัยคอนกุกนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องระบบรัฐสภาอังกฤษนั่นเองค่ะ โดยจะมี 3 หัวข้อดังนี้นะคะ ข้อที่1นะคะก็คือให้นักศึกษาอธิบายปัจจัยสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบบรัฐสภาอันมีกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ ก็คือนะคะ การเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ มาเป็นระบบรัฐสภาในอังกฤษเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยสำคัญดังนี้เองค่ะหนึ่งนะคะก็คือการต่อสู้แย่งชิงอำนาจระหว่างกษัตริย์กับขุนนางค่ะ เกิดการต่อสู้แย่งชิงอำนาจระหว่างกษัตริย์กับขุนนาง ขุนนางต้องการจำกัดอำนาจของกษัตริย์ในขณะที่กษัตริย์ต้องการควบคุมอำนาจขุนนาง เหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้แย่งชิงอำนาจ เช่น การประท้วงของขุนนางที่นำไปสู่การเรียกร้องให้มีแมกนาคาตาหรือกฎมหาบัตรคริสตศักราช 1215 ที่พระเจ้าจอห์นต้องทรงยินยอมลงนามตามข้อเรียกร้องของขุนนางค่ะ เกิดจากความไม่พอใจที่พระเจ้าจอห์นบีบบังคับให้ขุนนางจ่ายภาษีมาก รวมถึงเรื่องสำคัญจะจำกัดสิทธิของพระเจ้าแผ่นดินที่จะเก็บภาษีศักดินาจากขุนนางค่ะ และที่สำคัญนะคะ พระเจ้าแผ่นดินจะเก็บภาษีชนิดใหม่ โดยไม่ได้รับความเห็นชอบของมหาสภาค่ะ 2. สงครามกลางเมืองอังกฤษในคริสตศักราช 1642 ถึง 1649 นะคะ เกิดสงครามกลางเมืองอังกฤษระหว่างฝ่ายสนับสนุนกษัตริย์กับฝ่ายสนับสนุนรัฐสภาค่ะ ฝ่ายรัฐสภาเป็นฝ่ายชนะและนำไปสู่การสถาปนา ระบอบสาธารณรัฐมีความขัดแย้งระหว่างพระเจ้าชาร์ลที่ 1 กับรัฐสภาค่ะ ก็คือพระเจ้าชาร์ลที่ 1 เชื่อในสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์ของกษัตริย์และพยายามปกครองโดยไม่ได้รับความยินยอมจากรัฐสภาค่ะ รัฐสภาก็เลยพยายามที่จะจำกัดอำนาจของกษัตริย์และจัดตั้งรัฐบาลเป็นตัวแทนมากขึ้น
หลังจากยุคของพระเจ้าจอห์นนะครับมีการพัฒนาของแมกนาคาตาต่อมาเรื่อยๆนะครับตามรัชสมัยของกษัตริย์องค์ต่อๆมาครับคำว่ารัฐสภาหรือ Parliament เนี่ยนะครับได้รับการบัญญัติขึ้นเป็นครั้งแรกในปีคศ 1236 ครับเพื่อเรียกสภาที่ปรึกษาของกษัตริย์ สภานี้เนี่ยประกอบไปด้วยบารอน หรือชนชั้นผู้ถือครองที่ดิน และเหล่าผู้นำทางศาสนาคริสต์ครับหรือพระนั่นแหละครับ ซึ่งจะประชุมกับกษัตริย์ปีละ 3 ครั้งครับ
ค่ะก็จะมีความขัดแย้งทางศาสนานะคะ อังกฤษเกิดความขัดแย้งทางศาสนาระหว่างนิกายแองกลิกัน และเพรสไบทีเรียนค่ะ พระเจ้าชาร์ลที่ 1 สนับสนุนนิกายแองกลิกัน แต่รัฐสภามีสมาชิกเพรสไบทีเรียนจำนวนมากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นปัญหาเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ประชาชนในอังกฤษไม่พอใจกับการขึ้นภาษีและนโยบายเศรษฐกิจของพระเจ้าชาร์ลที่ 1 ก็เลยจะมีฝ่ายต่อสู้ก็คือฝ่ายกษัตริย์นิยม สนับสนุนพระเจ้าชาร์ลที่ 1 ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นสูง ขุนนางและชาวชนบททางตอนเหนือของอังกฤษค่ะ ฝ่ายรัฐสภาสนับสนุนรัฐสภาค่ะ ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลาง พ่อค้าและชาวเมืองทางตอนใต้ของอังกฤษค่ะ การสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ สงครามการเมืองอังกฤษสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของฝ่ายรัฐสภานำไปสู่การสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในอังกฤษค่ะ การขึ้นสู่อำนาจของโอลิเวอร์ ครอมเวลล์ โอลิเวอร์ ครอมเวลล์ตั้งตนเป็นจอมพลผู้พิทักษ์ปกครองอังกฤษโดยเผด็จการทหารค่ะ การฟื้นฟูราชวงศ์สจ๊วตหลังการเสียชีวิตของโอลิเวอร์ ครอมเวลล์เนี่ย ราชวงศ์สจ๊วตกลับมาปกครองอังกฤษอีกครั้งค่ะ
3 นะคะ การปฏิวัติอันรุ่งโรจน์ค่ะของอังกฤษในคริสตศักราช 1688 ค่ะ ความขัดแย้งทางศาสนา พระเจ้าเจมส์ที่ 2 นับถือศาสนาคาทอลิกค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่ในอังกฤษจะนับถือศาสนาโปรเตสแตนต์ พวกเขาเกรงว่าพระเจ้าเจมส์ที่ 2 จะฟื้นฟูศาสนาคาทอลิกในอังกฤษค่ะ การปกครองแบบเผด็จการนะคะ พระเจ้าเจมส์ที่ 2 ปกครองแบบเผด็จการละเมิดรัฐธรรมนูญค่ะ ขัดขวางการทำงานของรัฐสภาและจำกัดเสรีภาพของประชาชนค่ะ ความสัมพันธ์อันตึงเครียดกับต่างประเทศนะคะ พระเจ้าเจมส์ที่ 2 สนิทสนมกับราชวงศ์คาทอลิกในฝรั่งเศสค่ะทำให้ประชาชนในอังกฤษกังวลว่าอังกฤษจะถูกโจมตีโดยฝรั่งเศสค่ะหนึ่งนะคะ การสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ การปฏิรูปอันรุ่งโรจน์นำไปสู่การสิ้นสุดของระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในอังกฤษค่ะ กษัตริย์ไม่มีอำนาจเด็ดขาดรัฐสภามีอำนาจสูงสุด 2 นะคะ การสถาปนาระบอบรัฐสภา การปฏิวัติอันรุ่งโรจน์นำไปสู่การสถาปนาระบอบรัฐสภาในอังกฤษค่ะ กษัตริย์เป็นประมุขแต่รัฐสภามีอำนาจในการออกกฎหมาย ควบคุมการเงินและตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐบาลค่ะ 3. การพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ การปฏิวัติอันรุ่งโรจน์มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตยในอังกฤษนำไปสู่การขยายเสรีภาพของประชาชนค่ะ และมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นค่ะ 4. แนวคิดทางการเมืองใหม่ค่ะ ในช่วงศตวรรษที่ 17-18 เกิดความคิดทางการเมืองใหม่ เช่น แนวคิดประชาธิปไตยค่ะ แนวคิดเสรีนิยม แนวคิดเหล่านี้สนับสนุนรัฐบาลสนับสนุนระบบรัฐสภาค่ะ ซึ่งเป็นระบบที่เคารพในสิทธิเสรีภาพของประชาชน และเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมือง ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้นะคะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบรัฐสภาในอังกฤษค่ะ ระบอบรัฐสภาในอังกฤษนะคะ เป็นระบบที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมือง ผ่านตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ ระบบรัฐสภาช่วยให้เกิดเสรีภาพทางการเมือง และส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมค่ะ
อธิบายมรดกสำคัญทางการเมืองของวิวัฒนาการการเมืองการปกครองอังกฤษที่เราได้เรียนรู้ปรับใช้ในปัจจุบันค่ะ
สองนะคะคือวิวัฒนาการการเมืองปกครองอังกฤษยาวนานมีบทเรียนและมรดกสำคัญมากมาย ที่ส่งผลต่อระบบประชาธิปไตยในสมัยโลกดังนี้นะคะ ข้อ 1 ระบบรัฐสภา อังกฤษเป็นประเทศแรกที่สามารถพัฒนาระบบรัฐสภาโดยมีการแบ่งแยกอำนาจเป็น 3 ฝ่าย นิติบัญญัติบริหารและตุลาการ รัฐสภามีบทบาทสำคัญในการออกกฎหมาย ควบคุมการเงินและตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐบาลได้ค่ะสองนะคะประชาธิปไตยแบบรัฐสภาประชาชนมีสิทธิเลือกตั้งและตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ในรัฐสภานั้นตัวแทนเหล่านั้นมีหน้าที่ออกกฎหมายตัดสินใจเรื่องต่างๆได้ประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมทางการเมืองผ่านทางการเลือกตั้งได้นะคะ แล้วก็มีการลงประชามติได้รณรงค์และได้แสดงความคิดเห็นด้วยค่ะ ข้อ 3 นะคะเสรีภาพและสิทธิมนุษยชนสงครามกลางเมืองอังกฤษยังนำไปสู่การพัฒนาแนวคิดและเรื่องเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน เช่นเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพในการรวมตัวเสรีภาพในการนับถือศาสนาข้อ4นะคะการพัฒนาประชาธิปไตยสงครามกลางเมืองอังกฤษมีบทบาทสำคัญมากในการพัฒนาประชาธิปไตยในอังกฤษนำไปสู่การจำกัดอำนาจของพระมหากษัตริย์และเพิ่มอำนาจของรัฐสภาค่ะ5นะคะการปฏิวัติรุ่งโรจน์เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการปฏิวัติในประเทศอื่นๆเช่นการปฏิวัติฝรั่งเศสแล้วก็การปฏิวัติอเมริกา ต่อไปนะคะ การนำมรดกทางการเมืองของอังกฤษปรับมาใช้ในประเทศไทยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศ 2560 กำหนดให้ประเทศไทยเป็นประเทศในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาแบ่งแยกออกเป็น3ฝ่ายนิตินะคะนิติบัญญัติแล้วก็บริหารและก็ตุลาการค่ะ ประชาชนไทยมีสิทธิเลือกตั้งตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา แล้วก็ประชาชนไทยมีสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานเช่นเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพในการรวมตัวเสรีภาพ ในการนับถือศาสนาด้วย ก็กฎหมายไทยกำหนดให้กฎหมายอยู่เหนือทุกคนไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายประชาชนทุกคนเท่าเทียมกัน แล้วก็มีกลไกตรวจสอบและถ่วงดุลระหว่างอำนาจต่างๆ เช่นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติและศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
อภิปรายเปรียบเทียบความเหมือนและความต่างในวิวัฒนาการทางการเมืองของประเทศอังกฤษและประเทศไทย
คือความเหมือนการเปลี่ยนแปลงจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตยทั้งสองประเทศเคยปกครองโดยระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่ต่อมาได้พัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาสู่ระบอบประชาธิปไตยค่ะหนึ่งนะคะ อิทธิพลของขุนนาง ในช่วงแรกของการพัฒนาการเมืองขุนนางมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ชิงอำนาจกับพระมหากษัตริย์ และมีบทบาทสำคัญในระบบรัฐสภานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับข้อ 2 นะคะ ก็คือการต่อสู้เพื่อเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน ซึ่งประชาชนในทั้งสองประเทศต่อสู้เพื่อเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน เช่น เสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพในการรวมตัวเสรีภาพในการนับถือศาสนา และเสรีภาพในการสื่อสาร ข้อ 3 นะคะ อิทธิพลของศาสนาศาสนาคริสต์มีบทบาทสำคัญในวิวัฒนาการทางการเมืองของอังกฤษ ในขณะที่ศาสนาพุทธมีบทบาทสำคัญในการวิวัฒนาการการเมืองของไทย
4. การมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนในทั้งสองประเทศมีส่วนร่วมทางการเมือง ผ่านการเลือกตั้ง การรณรงค์ และการแสดงออกทางความคิดเห็น 5. สภาสามัญชน ทั้งสภาสามัญชนของอังกฤษและไทยต่างเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภา ซึ่งเป็นองค์กรที่มีอำนาจนิติบัญญัติสูงสุดของประเทศ หน้าที่หลักคือ การตรากฎหมายตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล และอภิปรายประเด็นสำคัญของประเทศ
ความต่างระยะเวลาของการพัฒนา วิวัฒนาการทางการเมืองของอังกฤษใช้เวลานานกว่าวิวัฒนาการการเมืองของไทย อังกฤษพัฒนาระบบประชาธิปไตยมาหลายร้อยปี ในขณะที่ไทยพัฒนาระบบประชาธิปไตยมาเพียงไม่กี่ทศวรรษ 1. รูปแบบของระบบประชาธิปไตย อังกฤษปกครองโดยระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ในขณะที่ไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาโดยไม่มีพระมหากษัตริย์ 2. บทบาทของกองทัพ กองทัพมีบทบาทสำคัญในวิวัฒนาการทางการเมืองของไทย กองทัพเคยทำรัฐประหารหลายครั้ง ในขณะที่กองทัพอังกฤษมีบทบาทน้อยลงในวิวัฒนาการการเมืองของอังกฤษ 3. ปัญหาทางการเมือง ประเทศไทยเผชิญกับปัญหาทางการเมืองหลายอย่าง เช่น การทุจริต ความขัดแย้งทางการเมือง และความรุนแรง ในขณะที่อังกฤษมีระบบทางการเมืองที่มั่นคงกว่า 4. การพัฒนาเศรษฐกิจ อังกฤษมีเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้ว ในขณะที่ไทยยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ
สรุปวิวัฒนาการทางการเมืองของอังกฤษและประเทศไทยมีความคล้ายคลึงกันหลายประการ เช่น การเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตย อิทธิพลของขุนนาง และการต่อสู้เพื่อเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน